สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้พบกับสาวจ๋าเช่นเคยนะคะ ในช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บจ้าวันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวจ๋าจะทำเมนูหมูสับผัดพริกแกงหน่อไม้ดองจ้า เราตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้าขั้นตอนแรกนะจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า นี่เลยจ้า ส่วนผสมในการทำหมูสับผัดพริกแกงหน่อไม้ดองนะคะเพื่อนๆก็จะมี ที่สำคัญเลยก็จะเป็นหมูสับจ้า ตามมาด้วยพริกแกงเผ็ดของเรานั่นเองจ้า แล้วก็เป็นหน่อไม้ดองแซ่บๆเลยจ้าเพื่อนๆตบท้ายด้วยใบกะเพราบ้านหอมๆจ้า วันนี้สาวจ๋าจะทำเมนูหมูสับผัดพริกแกงหน่อไม้ดองนะคะเพื่อนๆมาจ้าเรามาทำไปพร้อมกันเลยจ้า จ้ากระทะน้ำมันของเราก็ร้อนดีแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาใส่พริกแกงเผ็ดของเราลงไปเลยจ้า ผัดให้หอมเลยจ้ะ เติมน้ำปลาลงไปนะคะ อืมพริกแกงหอมมากๆเลยจ้ะ ต่อไปเราก็จะใส่หมูสับลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้าใส่หมูสับลงไปเลยจ้า ผัดให้พริกแกงกับหมูเข้ากันดีนะจ๊ะ โอเคจ้าแล้วเราจะมาเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะจ๊ะ แล้วเราก็จะเติมหน่อไม้ดองลงไปเลยจ้า นี่จ้าหน่อไม้ดองขาวๆหอมๆจ้า ใส่ลงไปเลยจ้ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะจ๊ะ โอเคจ้า ต่อไปเราก็จะเติมน้ำอีกนะคะ แล้วเราก็จะเติม ซอสหอยลงไปนะคะ เล็กน้อยจ้า แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ แล้วก็ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งจ้า หืม กลิ่นนี่หอมเตะจมูกมากๆเลยจ้ะ โอเคจ้า ทิ้งไว้สักพักนะคะ เราจะจะเติมน้ำปลาลงไปอีกเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ อื้อหือ กลิ่นนี่หอมยั่วยวนใจมากๆเลยจ้ะ อื้อหือ หมูสับผัดพริกแกงหน่อไม้ดองนะคะ สีสันหน้าตาผ่านไหมคะ น่าอร่อยจังเลยจ้า ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แซ่บมากเลยล่ะค่ะ ของโปรดนายช่างเลยนะคะ นายช่างนี่ชอบมากค่ะเมนูนี้ กำลังเดือดฝุดๆเลยนะคะ กลิ่นนี่หอมไปทั่วห้องเลยจ้า ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เรามาใส่ใบกะเพราบ้านลงไปเลยจ้า ทำการผัดให้เข้ากันเลยจ้าเพื่อนๆ อื้อหือ ยิ่งเติมใบกะเพราลงไปนี่ หอมมากๆเลยจ้ะ โอเคจ้า เมนูวันนี้ หมูสับผัดพริกแกง หน่อไม้ดองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ กลิ่นนี่หอมเตะจมูกมากๆเลยจ้า น่าทานมากๆเลยจ้า สีสันหน้าตาผ่านไหมคะเพื่อนๆ เรามาปิดเตากันเลยจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สาวจ๋าต้องขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สาวจ๋าต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมคลิปในช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บมากๆจ้า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ